สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Topo นะคะ กล้องที่เรานำมาสาธิตค่ะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station นะคะยี่ห้อ Topcon รุ่น GM52 Series ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ
สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรมนะคะของโปรแกรม Topo นะคะค่ะต่อไปค่ะเราจะทำการกดเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดที่ F2 นะคะ Data Collect ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะให้เราทำการตั้งชื่อไฟล์นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากด Enter นะคะ ค่ะต่อไปนะคะให้เรากดที่ F1 ค่ะเพื่อใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ กด Input ค่ะจุดที่ 1 นะคะ Enter ค่ะ Enter ค่ะ ins.ht ตัวนี้จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะเราจะตั้งค่าไว้ที่ 1.5 ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ F4 ค่ะ OCNEZ นะคะ กดไปที่ F3 นะคะ NEZ ค่ะ ค่ะค่า N นะคะเราจะตั้งค่าไว้ที่ 100 นะคะ ค่า E ค่ะเราจะตั้งค่าไว้ที่ 101 นะคะ.35 ค่ะหลังจากนั้นให้เรากด Enter นะคะ ต่อไปค่ะให้เรากดที่ F3 นะคะ Record เพื่อบันทึกไว้ค่ะ ต่อไปค่ะให้เรากดไปที่ F2 นะคะ Backsight นะคะเพื่อใส่ค่า Backsight ค่ะ ค่ะเราจะใส่ชื่อจุดที่ 1 นะคะ BS ค่ะ P code ตัวนี้เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ R.ht ตัวนี้นะคะจะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะตัวนี้เราจะยิงแบบ non prism เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะให้เรากดไปที่ F4 ค่ะ BS นะคะ กดที่ F3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะค่า N ค่ะเราจะใส่ไว้ที่ 103 นะคะ.15 ค่ะกด Enter นะคะค่า E ค่ะเราจะใส่ที่ 101 นะคะ.35 ค่ะกด Enter นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุด backsight ที่เรา ตั้งค่าไว้นะคะให้เรากดที่ F3 ค่ะ Meet นะคะ กดที่ F3 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะให้เรากดที่ F3 นะคะ Yes ค่ะ ต่อไปนะคะให้เรากดที่ F3 นะคะ FS/SS นะคะเพื่อทำการยิงเก็บค่า พิกัดนะคะ ค่ะกด F1 นะคะ Input ค่ะเพื่อใส่ชื่อจุดที่ 1 นะคะกด Enter ค่ะ Enter ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่ 1 นะคะที่เราต้องการเก็บค่าไว้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้เรากดที่ F3 นะคะ Meet ค่ะหลังจากนั้นค่ะให้เรากดที่ F2 นะคะ SD ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากดที่ F3 นะคะเพื่อที่ ตัวจุดนะคะจะรันไปจุดต่อไปให้เราอัตโนมัติค่ะให้กด Yes นะคะ ต่อไปค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่ 2 ค่ะเพื่อที่เราจะเก็บค่าพิกัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดที่ F3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ และกดที่ F2 ค่ะ SD นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการนะคะ เล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่ 3 นะคะ จากที่เราเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ F3 ค่ะ Meet นะคะ และกดที่ F2 ค่ะ SD นะคะ ค่ะถ้าเราต้องการที่จะเก็บค่าจุดต่อไปนะคะ เราสามารถ หมุนตัวกล้องนะคะ ไปยัง จุดที่เราต้องการเก็บค่าได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะทำการ ค้นหา ค่า พิกัดนะคะที่เราเก็บค่าไว้นะคะ ให้เราทำการกดที่ ESC นะคะ ค่ะหลังจากที่เรามาหน้าเมนูแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ F1 ค่ะ Memory นะคะ กดที่ F4 ค่ะ กดที่ F1 นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะกดที่ F2 นะคะ Last เพื่อค้นหาไฟล์งานของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์งานที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ให้เรากดที่ F4 ค่ะ Enter นะคะ กดที่ F1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดที่ F2 ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะเช็คดูนะคะ ให้เรากดที่ F1 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นค่าพิกัดจุดที่ 1 ค่ะ มาค่ะ ก็จะเป็นค่าพิกัดจุดที่ 2 นะคะ ค่าพิกัดจุดที่ 3 ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของโปรแกรม Topo นะคะ ค่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามา test ตัวกล้องได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันอินสตรูเมนต์ร้านตั้งอยู่ในโครงการวิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @998p1 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ